โชคดีนะที่เรามีผู้ชายมาด้วย คืนนี้ อากาศแบบนี้
You stay here tonight?
มีผู้ชาย <laughs> มีผู้ชายมาด้วย อะไรจะเกิด มัวทุกคน โอ้เสียงเครื่องบินมารับแล้ว ฉันหลงป่า เครื่องบินมารับฉันแล้ว เฮลิคอปเตอร์มารับฉันแล้ว ฉันอยู่นี่ เฮลิคอปเตอร์ เขาได้ยินฉันไหม เขาจะได้ยินฉันไหม ฉันหลงป่าอยู่ตรงนี้ เขาไม่เห็นฉันแน่ๆเลย แล้วฉันจะหาทางกลับบ้านได้ไหมเนี่ย นกก็ร้องกันระงมเลย โอ้ คืนนี้เราคงจะต้องนอนที่นี่แน่เลยต้องหาที่นอน เราหาทางออกไม่เจอแล้ว นกก็เยอะแยะ เราต้องเอานกมาย่างเป็นอาหารในคืนนี้ เราต้องหาที่นอน เราหาทางออกไม่เจอแล้ว เราเข้ามาอยู่ในดงป่าลึก เราเข้ามาในดงป่าลึกขนาดนี้เราจะหาทางออกได้ยังไง โอ้ยด้านโน้นเราเจอแสงแล้ว เราเจอแสงด้านโน้น นกเยอะมาก โอ้ my god <laughs> มีแมลงบินชนดวงตาค่ะ เราต้องพยายามหาทางออกจากป่านี้ให้ได้ นี่ก็เริ่มมืดแล้ว เราต้องหาทางออกจากป่านี้ให้ได้ เสียงนกร้องกันระงมเลย เริ่มมืด ความหนาวเย็นก็เริ่มคืบคลานเข้ามา เราจะหาทางออกเจอหรือเปล่าทำไมข้ามาเดินในป่าตรงนี้ ข้ายังได้กลิ่นอาหาร มีบ้านคนอยู่แถวนี้หรืออย่างไร ทำไมได้กลิ่นอาหารลอยมา หรือเป็นเพราะว่าข้าหิวมาก ข้าก็เลยจินตนาการว่ามีอาหารนะ โอ้ร้องกันระงมเลย ฉันเจอ ข้าจะเดินต่อไปตามทางนี้เรื่อยๆ เผื่อข้าจะเจอทางออก เรายังไม่เจอทางออกนะ เรายังไม่เจอ เรายังเดินวนกันอยู่ในป่าแห่งนี้ แต่เราเจอแสงลำไรลำไรด้านนู้นแล้ว เดินต่อไปเรื่อยๆ หวังว่าเราคงจะเจอ หนทางออก ตอนนี้เราออกมาสู่ แสงสว่าง เราเจอแสงสว่างแล้ว โอ้ my god แต่เรายังหา ทางออกไม่เจอ เรามาเจอแสงสว่างอยู่เวิ้งนี้เวิ้งหนึ่ง แต่ยังต้องเดินต่อไปเรื่อยๆนะทุกคน โอ้โหลมก็แรงมาก ลมก็แรงฝนก็กำลังจะมา ตอนนี้ก็เริ่มมืดค่ำลงแล้ว เราจะต้องนอนที่นี่จริงๆเหรอ ไม่นะ เราต้องหาทางออกให้ได้ เอ๊ะ ทีนี้เอาไงดี มีสองทางให้เลือก เราจะไปทางนี้หรือเราจะไปทางนี้ อ่ะ เราเลือกไปทางนี้ก็แล้วกัน ไปเดินต่อไปเรื่อยๆทุกคน ความหวังของเรา เราจะไม่ยอมนอนในป่าแห่งนี้ โอ้ เราออกมาเจอแสงสว่างด้านนอก แต่ตอนนี้ทุกคน ฟ้าครึ้มมาก ฝนตก เราต้องหาที่พักกำบัง เรายังหาทางออกจากป่านี้ไม่ได้ เราต้องรีบไปหาที่พักกำบังก่อน วิ่ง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  โอ้ my god โอ้ my god ทำยังไงดี เราต้องรีบวิ่งหาที่หลบภัย ตกหนักมากเลย เราต้องหาที่หลบภัย โอ้ นั่นไงเราเจอแล้วกระท่อมน้อยปลายนา ไปกันเลย วิ่ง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  มีสองกระต๊อบ ดีนะที่เรามาทัน หลบฝนกันก่อนทุกคน ฝนตกหนักมาก วิ่งมาเข้ากระท่อม สงสัยคืนนี้เราจะต้องได้นอนที่นี่แน่นอน กระท่อมแห่งนี้ แต่ว่า ก็ยังโชคดีนะ เรามีผู้ชายมาด้วย โชคดีนะที่เรามีผู้ชายมาด้วย คืนนี้ อากาศแบบนี้
You stay here tonight?
มีผู้ชาย <laughs> มีผู้ชายมาด้วย อะไรจะเกิด